ผู้ใดเห็นคลิปนี้ตีใดเหม็นมาก
ฮัลโหล สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้บ่ได้กินส้มตำนอนบ่หลับอีหลีจ้า 5 ทุ่มแล้วก็ดึกแล้วเนาะก็เป็นเวลานอนของหลายๆคนแล้ว แม่ตะกี้ก็มาสับๆฝานๆแครอทบักแตงบักฮุ่งต้มขนมเส้นไปกับพ้องกันกำลังทำอย่างมันมืออย่างมีความสุข ทันใดนั้นสาวหลาก็เดินมา บรรยากาศต่อจากนี้ไป ลูกก็ต้องเอาแนวกินก็ต้องเฮ็ด คนเล็กคือติดแม่มาก
แม่ทำกับข้าวอยู่เนี่ยเธอมาอะไร เธอทำไมไม่อยู่กับป๊าป๊าคะ เอานมไหม นมไหมเอานมนะ แม่เอานมให้ไปยืนรอ ขอบคุณค่ะ โอเคไปนั่งกินกับป๊าป๊านะ ไปเร็ว เข้าก็ซิตาแดงก็ซิตา อ่ะกินกิน
เมื่อแม่ย้านบ้านใกล้เรือนเคียงตื่น การตำบักหุ่ง <laughs> จะต้องใช้ขาฮ้อตำบักพริกแหลกแล้วขั้นตอนการปรุง กระเทศใส่ ยั่วๆบักนาวใส่ ผงนัวใส่ น้ำปลาใส่ ปลาแดกใส่ ยั่วๆให้เครื่องปรุงเข้ากัน จากนั้นก็หยิบเส้นบักหุ่งใส่ ยั่วๆตำไปมีความสุขหลายเทิงน้ำลายแตก <laughs> เบิ่งสีสันบัดนี้ อื้อน่ากินบ่จ้า จากนั้นเทใส่ครกพร้อมเสิร์ฟ สำหรับเมนูมื้อนี้แม่ให้ชื่อว่า ส้มตำสามเส้นลุยสวนพู้นแหล้ว
คือเก่า5 ทุ่ม มาค่ะนอนบ่หลับ พ่อกับลูกยังคุยกันอยู่หั่นแต่ว่าอีแม่ขออนุญาตมาโซ้ยส้มตำ บักหุ่งแครอท บักแตง รวมกันเลยจ้า ผู้ใดเห็นคลิปนี้ตีใด จักทุ่มตีใดเหม็นมาก มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ กินยามใดก็เลิศคือเก่า ได้กินแล้วนอนหลับได้ กินอีหยังที่บ่เผ็ดมันเป็น ตะหงิดตะหงิดนอนบ่หลับ หอม หอม หอมเข้ากันขนาด สดชื่น มีแต่ผักบ่อ้วนหรอกเนาะ เสียงเด็กๆกับป๊าป๊าเว้ากันอยู่ น้อมแนมน้อมแนมอยู่นะ แม่ขอตัว มาโซ้ยปลาแดก ให้คุณพ่อเอาลูก แครอทบักแตงบักฮุงร่วมกัน
แม่กินน้องเงินหมด
นั่นไงลูก
แม่ขอเอาหมด
แม่หยิบใส่กล่องค่ะ โอเคไหม แม่ทำให้ไหม
เต้
มีส่วนร่วม <laughs> อีกแล้ว มีส่วนร่วมอีกแล้ว นะแม่เอาให้กับพี่นะ ไปกินกับพี่นะ โอเคไหมคะ
เต้
โอเคไหมคะ
เต้
โอเค กินเป็นไหม แซ่บปะ
จ้า
แซ่บ <laughs> โอ้ นี่ผู้สิสืบทอด ทายาทกินแต่บักหุ่ง จ้าจ้า ถือเอา ไปหาเอื้อยเด้อ หาแจัสมินเด้อ ไปเลย อะไรลูก หืม ก็ว่าติดใจ อยากมาแคบหมู แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ <laughs> นี่แต่สร้างค่ะ ขนมเจ้าของบ่กินมาเอาแคบหมูนำหมู่นำแม่ แซ่บไปกินเลยลูก แซ่บไปกินได้ลูกเด้อ มีการหันมาบอกแม่ว่าแซ่บ โอ้ ฮู้จักฮอดของแซ่บตอนนี้ น้อยๆ กินแคบหมูก็เป็น ขนมตัวเองกับพี่ไม่กินเลยจ้ะ เดินย่างมาขอแคบหมูกับแม่ <laughs> สาวหล่า เลิศจริงอร่อยจริงทุกคน โดยเฉพาะกินกับหอม ถึกใจ กินหยังกะแซ่บ